โอเคครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะฝาหลีดของแบรนด์RG นะครับฝาตัวนี้เป็นวาล์ว24 21นะครับเหมาะสำหรับลูก 66/3 นะครับสตาร์ทเลยที่ 66/3 1 ชุดเนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยมันจะมีวาล์วกระเดื่องวาล์วแล้วก็น็อตตั้งวาล์วนะครับ สำหรับคนที่ต้องการที่จะใช้ฝา RG ครับตอนนี้ที่ผมมีจำหน่ายนะครับแล้วผมลองมาวัดท้ายวาล์วดูนะครับความยาวของวาล์วเนี่ย คือมันเท่าของ SKS เลยนี่ครับ ขนาดวาล์วเท่ากันนะครับดูความยาวของวาล์วเลยเท่ากันเป๊ะเลย สำหรับคนที่อยากใส่ฝา RG ครับแล้วอยากใส่วาล์วไต้หวันนะครับ มาซื้อวาล์วจาก SKS ได้ครับนี่ คุณจะได้ material ที่มาจากไต้หวันนะครับแล้วก็เป็นน้ำหนักเบาด้วยแล้วก็สปริงวาล์วครับตัวเนี้ย เป็นเบอร์หนึ่งของ SKS นะครับก็จะเป็นของไต้หวันเหมือนกันครับขดลวด 2.6 มิลนะครับความยาว 41 นะครับสามารถเอาไปใส่กับท้ายวาล์วเดิมๆเนี่ย ของฝา RG เนี่ยแล้วก็ ใส่แหวนเดิมได้เลยนะครับแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์เดิมเลยตัวเนี้ยจะรับรอบอยู่ที่ 12,000 บวกแบบสบายๆครับแล้วก็ไม่กินกำลังเครื่องยนต์ได้เพราะว่าลวดมันไม่ได้แข็งมากนะครับแล้วมันเป็นลวดของไต้หวันนะครับข้อดีของมันเนี่ยหนึ่งเลย material เขาเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงนะสปริงไต้หวันเนี่ยคือมันไม่ต้องแข็งมากแต่มันสามารถทำรอบได้สูงกว่าสปริงวาล์วทั่วไปนะครับสปริงวาล์วปกตินะครับ ฝา RG เนี่ยของผมเนี่ยถ้าพร้อมเซ็ตพร้อม cam นะครับผมจะจัดชุดให้เนี่ย พร้อมเจียให้เลยแล้วก็ สปริงวาล์ว cam นะครับอยู่ที่ 6,500 นะครับเนี่ย จัดไปให้เลย1ชุดนะครับแบบนี้เลย ครับ สำหรับฝา SKS เนี่ยถ้าพร้อมเซ็ตแบบนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ10,000นะครับก็สำหรับคนที่ชอบแบบไหนก็สั่งแบบนั้นนะครับส่วนตัวเนี้ยที่มันแพงนะครับราคามันสูงกว่าเนี่ยเพราะว่ามันเป็น material หรือว่าผลิตจากไต้หวันทั้งหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นฝาเป็นวาล์วนะครับฝาสูบตัวเนี้ยเฉพาะฝาเปล่าเนี่ยอยู่ที่ 6,500 นะครับวาล์วอีก 1,500 นะครับสปริงวาล์วอีก 1,200 นะครับ cam อีกก็ประมาณ 1,500 นะครับตกแล้วก็ประมาณหมื่นหน่อยๆนะครับสำหรับชุดนี้นะครับก็จะอยู่ที่ 6,000 นะครับผมมีให้เลือก2แบบครับสนใจแบบไหนก็สั่งแบบนั้นครับเซ็ตได้ทั้งคู่นะครับโอเคครับสวัสดีครับ